สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ คลิปนี้แม่ขาวสิพาไปทำบุญจ้ะ ไปเฮ็ดโรงทานค่ะพี่น้อง ไปไปเฮ็ดบุญนำแม่ขาวกันจ้า พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้แม่ขาวจะให้ บรรยากาศภายในงาน เล่าเรื่องแล้วก็ บรรยายไปในโตเลยเด้อจ้า เฮามาชมบรรยากาศในงาน บุญเที่ยนี้นำกันเลยจ้า
กันทั่วหน้า ทุกทุกคนทุกทุกท่านก็มีแต่ความสุขดูรอยยิ้มนะครับอิ่มเบิกบานนะครับ ดูรอยยิ้มอิ่มเบิกบาน
เขียนว่าน้ำน้ำเพชรหิมะ อืม บ้านชัยเจริญหน้าดง
นิมนต์พระคุณเจ้า ฉันภัตตาหารเพลนะครับ นิมนต์พระคุณเจ้า ฉันภัตตาหารเพลที่ โรงฉันและก็ที่กุฏิ นะครับ ขอกราบนิมนต์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรโมรีนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดหนองคายท่านก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณวัดศิริมงคลชัยรามแล้วนะครับ ครับ ก็ขอ กราบเรียนเชิญญาติพี่น้องของเรานะครับ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบกันทั่วทุกๆท่านนะครับ ซึ่งวันนี้พระเดชพระคุณ ท่านก็ได้เมตตานะครับชาวบ้านและก็สาธุชนทั้งหลายนะครับวันนี้ท่านจะได้มาแสดงธรรมเทศนาให้กับญาติโยมได้รับฟังกันโดยทั่วหน้านะครับเวลา สิบสามนาฬิกาโดยประมาณ ครับสาธุบุญนะครับกับญาติพี่น้อง ชาวบ้านชัยเจริญนะครับบ้านชัยเจริญนี้อำเภอปากคาดนะครับท่านได้เป็นเจ้าภาพโรงทานนะครับมีนางจันเพ็ญปัตตภีและก็นางบางออน ศรี อ่า นางธนาธนพร อุปละและก็ นายวรเชษฐ์ โพสุระหรืออะไรนะครับโพลุชะหรืออะไรเนี่ยนะครับเขียนไม่ชัดเจนนะครับก็ต้องขออภัยนะครับเป็นเจ้าภาพโรง น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับทีมของบ้านชัยเจริญนะ ต้องขอขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลาฉันภัตตาหารเพลนะครับก็ขอนิมนต์พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลที่ โรงฉันข้างครัวนะครับ ครับก็เป็นเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพมะนาวสดนะครับคุณพ่อสุพินปุระคุณแม่เกศรระคุณมงคลคำพิลาคุณไพลีกงนะและคุณฉลองปัญญาจากบ้านโคกสะอาดนะครับ ครับมารับเลยนะครับตอนนี้ของแจกของทานเยอะแยะขอขอบคุณนะครับคุณแม่นางลานครคุณพ่อดนตรีลานครคุณพ่อสมานจันทนิตคุณแม่หนูแดงนะครับนำข้าวสารมาจำนวนหนึ่งร้อยกระสอบนะครับข้าวสารหนึ่งกระสอบมาเป็นอาหารโรงทานแล้วก็มาแจกทานให้กับญาติพี่น้องที่เดินทางมา ร่วมบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศลให้กับหลวงปู่พระครูมงคลสิริวุฒินะครับ ครับหลังจากพระคุณเจ้าได้ฉันภัตตาหารเพลแล้วนะครับ ก็จะ ก็ไม่ว่าจะเป็นหลวงพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรโมลีนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับวัดชัยพรนะครับท่านได้เมตตานะครับมาแสดงธรรมเทศนาให้กับญาติโยมเราได้รับฟังก็ช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาโดยประมาณนะครับจึงขอเชิญชวนญาติพี่น้องของเราได้อยู่รับฟังธรรมเทศนาจากพระเดชพระคุณนะครับ ครับตอนนี้สำหรับเจ้าภาพโรงทานก็มีคุณครูคุณครูจุ๋ม คุณครูนะและก็ น้องอันครับกับคุณแม่น้อยพร้อมกับคณะญาติลูกหลานของท่าน นำโรงทานต่างๆมาบริการให้กับสาธุชนกับญาติพี่น้องที่เดินทางมาร่วมบำเพ็ญ อุทิศส่วนกุศลให้กับหลวงปู่พระครูมงคลสิริวุฒิในวันนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็จะมีเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมเหมือนเดิมนะครับทั้งเจ้าภาพร่วมและก็เจ้าภาพหลักสำหรับเจ้าภาพหลักวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ พี่น้องบ้านโนนดูหมู่ที่สี่และก็ลำดับที่สองก็จะเป็น ในนามของคุณสุริยันทิพโชติพร้อมครอบครัวนะครับลำดับที่สามนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของญาติพี่น้องนะครับตระกูลบุญเต็มนะครับ อันนี้สามชุดเจ้าภาพหลักแล้วก็มีเจ้าภาพรองอีกหลายๆท่านนะครับที่ขึ้นชื่อไว้ที่กระดานนะครับที่บอร์ดให้ท่านมาดูนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น ทานกันนะครับจะมาช่วยช่วยเคลียร์สถานที่ โรงทานให้ท่านด้วยนะครับ คุณผู้ใหญ่บ้าน ครับ ไม่ไม่ไปเคลียร์พื้นที่หน่อยเคลียร์พื้นที่ก่อน อ่าเคลียร์พื้นที่ก่อนไป คุณแม่ปกครอง ขอบคุณคุณแม่สมรด้วยครับแล้วก็คณะลูกหลานของท่านคุณแม่สมรคุณแม่มาลีและลูกหลานบ้านยางชุมน้อยนะครับนำโรงทานมาก็มีหมี่กะทิแล้วก็น้ำดื่มนะครับ ว่า อากาศที่เป็นแต่ฝนตกแต่นอพอ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าภาพโรงทานขอบคุณทุกสาธุชนนะครับขอบคุณทุกทุกท่านที่ศรัทธาบารมีของพระเดชพระคุณนะครับหลวงปู่หลวงปู่จ่อยของเราว่าท่านพระครูมงคลสิริวุฒินะครับพระครูชั้นเอกนะครับก็อดีตเจ้าคณะตำบลนาทับไฮของเราได้มรณภาพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะครับศรัทธาบุญแรงศรัทธาก็ได้หลั่งไหลเข้าสู่บริเวณบ้านโนนดู่เหนือของเราศาลาการประเรียนวัดศิริมงคลชัยรามแห่งนี้นะครับ ก็ได้มีพิธีได้มีโอกาสได้ต้อนรับสาธุชนนะครับญาติพี่น้องผู้มีศรัทธากับพระเดชพระคุณหลวงปู่จ่อยของเรานะครับ ก็มาอีกแล้วครับโรงทานของช่างดำหมู่สิบเอ็ดนะครับ กับคุณแม่นำข้าวปลาอาหารนะครับสัมภาระต่างๆมาเป็นเจ้าภาพโรงทานสำหรับเจ้าช่างดำนี่ก็มาทุกคืนนะครับมาทุกวันมีเจ้าภาพร่วมกันหลายๆท่านนะครับมอบหมายให้ทีมงานช่างดำเป็น ผู้ ข้าวปลาอาหารนะครับทำสิ่งของมาบริการแจกทานวันนี้นะครับเอาสบาย
น้ำมะพร้าวกับน้ำส้มหมดแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขาวสิพาย่างเบิ่งอย่างอื่นนำจ้า ตามแม่ขาวมาเบิ่งเลยจ้า
อันนี้ก็ใกล้สิหมดแล้วหมดแล้ว บักนาวเจ้าของเองบ่จ้า
ครับ
อยู่บ้านใดจ้า
โคกสะอาด
โคกสะอาด
โคกสะอาด ตำบลหนองย่อง
อ่าอนุโม
เจ้าของสวน
เจ้าอันนี้เจ้าของสวนจ้า
อยากได้ติดต่อได้หลายหลาย
บ่จ้าอนุโมทนาบุญนำกันเนาะ ปลูกขายบ่จ้า หมักนาวนี่ปลูกขายแม่นบ่
บ่บ่
แต่ว่ากันหน่วยใหญ่ดีอยู่ จ้า โอเค ปลูกเองบ่บักนาวน่ะ จ้า หลังจากนี้เขาไปทำบุญค่ะพี่น้องจ้า ไปทำบุญจ้า
โอ้ครับโรงทานของคุณแม่ราตรีแล้วก็คุณพ่อ คุณพ่ออนุสรณ์ อ่าคุณคุณเกียรติศักดิ์การค้านะครับมาเป็นเจ้าภาพน้ำ น้ำดื่มอยู่ ครับ ทั้งหมดอยู่ สี่สิบหก แพ็คนะครับ
นี่เป็นโรงทาน อันนี้ก็โรงทานจ้า
ครับตอนเย็นก็จะเป็นขนมดีโด้นี่ก็เป็นโรงทานของนายยุทธลงค์แสนวังนะครับ คุณครูโทนะครับพร้อมกับทีมงานจอยแอนคอยนะครับกาแฟสมุนไพร แล้วก็เป็นเจ้าภาพ โรงทานน้ำดื่มนะครับของคุณแม่กัลยาแสนวัง ขอบคุณครับ โอ้คุณพ่อคุณพ่อ ขอบคุณครับขอบคุณ ทางคุณยางบ่ฮอดเด้อไม่ เอาค่อยๆค่อยๆก็จุดไหนที่ไปไม่ถึงก็มาแจ้งนะครับมาแจ้งประชาสัมพันธ์ เจ้าภาพบุญ ครับขอบคุณนะครับคนที่เป็นห่วง
เต้ กระเทียมกับผักราดไปเลยนะน้อย ได้ถุงหิวรถ บ่ได้เตรียมถุงมาเนาะ เอาถุงมาพร้อม
ขอบคุณนะครับขอบคุณ เจ้าภาพน้ำดื่มมาอีกแล้วนี่ครับเป็นน้ำดื่มสามแพ็คแล้วก็
อายุเพิ่นเท่าใดจ้าอันบ่รู้ว่าอายุเพิ่นเท่าไหร่
เอ็มร้อยห้าสิบสองแพ็ค ขนมดีน่าหกแพ็ค
คะ
ก็เจ้าภาพโดยคุณประไทยเทพพลนาคูหรือว่าคุณวินัย
เจ็ดสิบห้า เอาบ่เป็นหมดแล้วหรือเจ็ดสิบห้าโอ้นี่
บ้านอยู่หมู่สิบเอ็ดขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง
คะ ห้าสิบเอ็ดพรรษาอายุเจ็ดสิบห้า
คุณประสาน
อายุเจ็ดสิบห้าห้าสิบเอ็ดพรรษา
อานัก วงณอยุธยานะครับหรือเสียแกะ
เอาเจ็ดห้าเอาเจ็ดห้ากับห้าหนึ่งอย่างละใบ
นะครับเสียแกะเสียกุ้ง ได้นำโรงทานโรงทานอะไรนะเสียแกะ
จ้า
โอ้ยำวุ้นเส้นนะยำยำวุ้นเส้นทะเล